วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับนะครับ ไฟเลี้ยวค้างนะครับ ที่ว่าค้าง เราไม่ได้กดอะไรนะครับ ค้าง2ดวงพร้อมกันนะครับ หรืออาจจะค้างข้างหนึ่งพร้อมกันนะครับ มันมีเทคนิคครับ ที่จะเห็นตัวสีเขียวๆนะครับ ตัวสีเขียวๆนี้ ดูนะครับ ตัวเขียวๆนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับ หรือไฟผ่าหมากนะครับ เขียวๆใหญ่ๆนี้นะครับ เราได้ทำการซ่อมเอานะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ทำการซ่อมเอา ซ่อมด้วยงบ0 บาทนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ก็อยู่ประมาณ600นะครับ ของแท้นะครับ แต่เราซ่อมเอานะครับ ไม่เสียตังค์สักบาทนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ เราจะเปิดให้ดูนะครับ อันนี้เลี้ยวขวานะครับ นี่เลี้ยวซ้ายนะครับ โอเคนะครับเนี่ย เราซ่อมเอานะครับ ไม่เสียนะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปก็อาจจะซื้อใหม่ครับ นี่ครับ ไฟผ่าหมากติดปกติแล้วนะครับ วิธีแก้ง่ายๆนะครับ ดูนะครับ ไฟเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ